เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าทำอะไรอะเจ๊จ๋านับเทียนทำไมอะ
ป้าถูลงไปอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจุดเลยจุดเลย
มัน
ไม่จุดเลยเออ
ฮัลโหล แป๊บนึงตอบแชทก่อน
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you เป่าเค้กหน้าโรงนะครับ
อุ้ยบ้า
เออ
ถ่ายรูปหน่อย
ให้ตุ๊ดถ่ายให้ว่า ไอ้นี่ก็ไม่ถ่ายเนาะมึงโอ้เวลาอย่างหนึ่งนี่ถ่ายดีนัก
เป่าไม่ดับหรอก
เอาเป่าเว้ยเอาให้ดับนะน้ำโมเป่า
ดับ
เป่าไหม ไม่กลัว อุ้ย
เอาตกลงไม่เป่าจะไม่ถ่ายใช่ไหม
เฮ้ย
มันก็ติดเหมือนเดิม
ติดที่ไหนอะไรน่ะ
เดี๋ยวก็ติด พี่เอ๋วก็ถ่ายได้นะ
เอาถ่าย
แล้ว
ถ่าย เอา
ถ่ายต้องถ่ายกล้องหน้าดิกล้องหน้ามันสวย
เอา
เออกล้องไหนก็ได้ให้มัน
เอาหนึ่งสองสาม
เอาไม่ใส่เม็ดเปล่าวะ
เอาอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
ว่า
สุขสันต์วันเกิดน้องยาหยีนะครับ
โอเคอะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ขอให้
วันเกิดนะคะไม่มีอะไรให้หรอก
ขอให้หนูเรียนเก่งๆนะ
ช่วยยืม
อ้าว ไม่ใช่
ซื้อยาหยีถ่ายรูปพี่นี่ถ่ายรูปให้ลูก
เป่าให้ดับอะ
ก็ถ่ายกล้องเจ้าของมา
ก็กล้องมันไม่สวย
โอ้ยกล้องพี่ก็ไม่สวย
เป่าให้ดับ
ไม่ดับ
จนกว่าเทียนจะหมด
อันนี้มันละลายอะดี
ดึงออกเลย ดึงออกเลย
ว้าว
ไหนพูดไอ้นั้นให้ฟังหน่อยดิ
ขอบคุณนะ
เอา
ขอบคุณมาก ๆ เลยอ่ะที่ซื้อเค้กมาฝาก
อะไรอีก
ไม่โต๊ะ
จะให้พูดอะไร
เอาพูดใหม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณที่สุด ไม่มีอะไรจะพูดไงประเด็น
ไม่รู้จะพูด
มันต้องเตรียมก่อน
กินไหมลูก
กินไหม
กินไหม ให้ลุงกินก่อนเด้อ
ยังมีแบบ
ลุให้ลุงกินก่อนไหมเนี่ย
อ่ะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่เอี๋ยว พี่จ๋า ที่ซื้อเค้กมาให้วันนี้วันเกิดยี่สิบเอ็ดขวบ
ยี่สิบเอ็ดขวบแล้วใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดขวบแล้ว
ยี่สิบเอ็ดขวบ
แลกกันมานั้นยายหยีก็ซื้อไปให้
ใช่
นี่เราก็เอามาให้คืน
ขอบคุณมาก ๆ เค้กก้อนแรก
เข็ดก้อนเลข
คลิปตอนแรกเหรอ ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจ
เฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะซื้อให้เขาเนี่ย ไอ้ตุ๊ด
ซื้อให้แล้วปีที่แล้ว
เอาแล้วปีนี้ล่ะ
เอาปีนี้ล่ะ
มันยังไม่ซื้อให้ผมเลย
เกิดปีเดียวใช่ไหมเนี่ย
เออ
เยอะ
อร่อยไหม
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 โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้
bye bye เอาสั้นๆ ได้ใจความ bye bye สวัสดีจ้า